สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่แปลงเกษตรกรนะคะ วันนี้นะคะ เรามาดูแปลง งาขาวนะคะ พันธุ์อุบลราชธานี 2 นะคะ ซึ่งพันธุ์นี้ก็มีลักษณะทั่วไปนะคะ ก็เป็นลำต้นสีเขียวนะคะ ความสูงก็สูงราวๆ148 เซนติเมตรนะคะ ดอกสีขาวนะคะ ดูที่ดอกนะคะ ดูที่ดอก ดอกสีขาวนะคะ ส่วนใหญ่ก็เมื่ออายุ 30-32 วันนะคะ ก็จะออกดอกนะคะ อายุเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ที่ 80 นะคะ ถึง 85 วัน จำนวนฝักต่อต้นก็จะอยู่ราวๆ 38 ฝักนะคะ ส่วนน้ำหนักพันเมล็ดนะคะ ก็จะอยู่ราวๆ 3.18 นะคะ 3.18 กรัมนะคะ ผลผลิตนะคะ ผลผลิต ก็จะอยู่ที่ 122 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ ค่ะ วันนี้เรามาปลูกแปลง เกษตรกรนะคะ ที่ บ้านดอนพอกนะคะ ตำบลบุ่งมะแลงนะคะ ค่ะ พามาชมนะคะ มาชมแปลง ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเดือนพฤษภาก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ค่ะ ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันตอนเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ